เป็นยังไงบ้างครับกับอัปเดตเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ส่วนตัวให้เป็นอีกเวอร์ชันที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะมีทั้งเนื้อเรื่องพื้นที่ใหม่พร้อมกับการปรับปรุงระบบต่างๆภายในเกมให้น่าเล่นมากขึ้นและอีกหนึ่งอัปเดตที่น้อยคนจะรู้นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวคูณความเสียหายของปฏิกิริยาธาตุนั่นเองส่วนตัวยกให้เป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากๆในเวอร์ชันนี้เลยนะครับนั่นก็เพราะถ้ามันปรับแล้วเราสามารถเลือกจากทีมอื่นๆได้หลากหลายขึ้นตัวละครที่เราดองๆไว้ในคลังตัวละครที่เราเคยใช้งานในเมื่อก่อนมันอาจจะได้เอากลับมาใช้งานใหม่ได้อีกครั้งอะไรอย่างนั้นนะฮะใครดองตัวละครไหนไว้แล้วไปเล่นทีม meta หรือทีมที่ค่อนข้างใหม่อย่างทีม National ที่ทำความเสียหายโดยรวมได้สูงหรือทีม meta อย่างทีม Hyperbloom ในคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าปฏิกิริยาที่ปรับมาแล้วน่าใช้งานแค่ไหนไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้ทีมเล่นทีมโปรดทีมอื่นก็ได้นะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกส่งปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปก่อนอื่นผมอยากแนะนำปฏิกิริยาคร่าวๆสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้มีความเข้าใจไปในทางเดียวกัน เกมนี้อย่างที่รู้กันว่ามีทั้งหมดเจ็ดธาตุในปัจจุบัน และการผสมธาตุในเกมนี้จะแบ่งออกได้สองแบบนะครับนั่นก็คือด้านการทำความเสียหายกับด้านการ support ทางด้านการ support นะครับก็จะมีธาตุลมกับธาตุหินที่การทำงานของทั้งสองธาตุนี้จะมีความโดดเด่นในตัวเองสูงมากๆ อย่างธาตุลมนะครับ หากเราเอาธาตุลมไปผสมกับธาตุไฟ ธาตุไฟฟ้า ธาตุน้ำ หรือธาตุน้ำแข็ง จะเป็นการกระจายธาตุนั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะใช้ธาตุลมคู่กับ Artifact Set Various Sense Wanderer เพราะความสามารถของ Artifact Set นี้นะครับนั่นก็คือเมื่อใส่ครบสี่ชิ้น จะเพิ่มความเสียหายของการกระจาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามประเภทของธาตุที่ทำการกระจาย พร้อมกับลดความต้านทานของศัตรูที่ได้รับผลกระทบลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ในช่วง สิบ วินาทีนี้ธาตุที่เราทำการกระจายจะทำความเสียหายได้แรงขึ้นนั่นเองครับ เข้าใจได้ไม่ยาก และนอกจากนั้นเรายังใช้ประโยชน์จากการกระจายธาตุได้หลายวิธีเลยนะครับ เช่น กระจายธาตุไฟไปใส่ศัตรูที่ติดธาตุน้ำแข็ง ก็จะเกิดปฏิกิริยาละลายอะไรประมาณนี้ ในตอนสู้จริงเพื่อนๆสามารถเอาไปพลิกแพลงใช้ได้ในหลายสถานการณ์เลยนะครับ เพียงแต่ว่าธาตุน้ำหากทำการกระจายจะเป็นเพียงแค่ทำให้ศัตรูติดสถานะเปียกเท่านั้น เรื่องนี้ก็ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ไม่งั้นเวลาเอาไป combo เนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดหน้างานก็ได้ส่วนธาตุหินอันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ หากเราใช้การโจมตีธาตุหินใส่ศัตรูขณะที่ศัตรูติดธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง หรือธาตุไฟฟ้า จะเกิดปฏิกิริยาตกผลึก สังเกตได้จากผลึกที่อยู่ตรงพื้นนะครับ พอเก็บแล้วเราจะได้โล่ธาตุนั้นมาลดความเสียหายที่ได้รับระหว่างการต่อสู้ ผลึกจะอยู่บนสนามนานประมาณ สิบ เจ็ดจุดห้า วินาที และมีได้มากสุดราวๆสามอัน ถ้ามีมากกว่านั้นผลึกอันก่อนหน้าก็จะค่อยๆหายไปนะครับ หลังจากไปเก็บผลึกเราจะได้โล่ที่คงอยู่นาน สิบห้า วินาที และผลึกไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ ผลึกใช้ได้ครั้งละหนึ่งอันเท่านั้น ส่วนเรื่องความหนาของโล่ผลึกจะขึ้นอยู่กับเลเวลกับความชำนาญธาตุของตัวละครธาตุหินที่ทำปฏิกิริยาตกผลึกนะครับ แนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับโล่ผลึก โล่ผลึกตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ร่วมกับโล่ที่ตัวละครสร้างขึ้นได้ด้วยนะครับ ใครจะเอาไป combo โล่ผลึกกับโล่ของจงหลีก็ได้เหมือนกัน หรือว่าโล่ของตัวละครอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ โล่ก็จะหนาเป็นสองชั้นนั่นเอง ทีนี้พูดถึงทางด้านการทำความเสียหายกันบ้าง ปฏิกิริยาเริ่มต้นง่ายๆ ก็จะมีปฏิกิริยาละลายกับปฏิกิริยาระเหย ปฏิกิริยาละลายนะครับ ถ้าแปะธาตุไฟแล้วปิดด้วยธาตุน้ำแข็ง ความเสียหายที่ทำได้จะคูณสอง แต่ถ้าแปะธาตุน้ำแข็งแล้วปิดด้วยธาตุไฟ ความเสียหายที่ทำได้จะคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนปฏิกิริยาระเหย ถ้าแปะธาตุไฟแล้วปิดด้วยธาตุน้ำ ความเสียหายที่ทำได้จะคูณ หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าแปะธาตุน้ำแล้วปิดด้วยธาตุไฟ ความเสียหายที่ทำได้จะคูณสอง ต่อด้วยปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุไม้กันบ้าง อันนี้ต้องละเอียดกันนิดนึงนะครับ เพราะมันย่อยเยอะมาก ปฏิกิริยาที่ธาตุไม้ทำปฏิกิริยาด้วย จะมีปฏิกิริยางอกเงย ไฮเปอร์บูม เบ่งบาน ปลุกเร้า บีบอัด และแพร่ขยาย ซึ่งจะแบ่งได้สองแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือธาตุไม้บวกกับธาตุน้ำ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ธาตุไม้บวกกับธาตุไฟฟ้า อันนี้เริ่มงงกันหรือยังนะครับ ผมจะแปลกันช้าๆนะฮะ เริ่มกันที่แบบแรกก่อนนะครับ ธาตุไม้บวกธาตุน้ำตรงส่วนนี้ไม่ว่าเราจะแปะธาตุไม้ก่อนแล้วปิดด้วยธาตุน้ำ หรือแปะธาตุน้ำก่อนแล้วปิดด้วยธาตุไม้ จะเป็นการทำปฏิกิริยางอกเงยนะครับ และผลที่ drop มาจากศัตรู อันนี้เราจะเรียกว่า Dendro Core หรือที่ผู้เล่นนิยมเรียกว่ามะเฟืองนั่นแหละนะครับ Dendro Core จะมีได้ทั้งหมด ห้า ลูก แต่ละลูกอยู่บนสนามได้ลูกละ หก วินาที ถ้าเราสร้างมากกว่านั้น Dendro Core จะทยอยระเบิดทำความเสียหายตามลำดับที่มัน drop นะครับ โดยจะเป็นการระเบิดทำความเสียหายแบบ เอ โอ อี เป็นระยะ ห้า เมตรรอบๆตัวมัน โดนทั้งศัตรู โดนทั้งผู้เล่น ส่วนเรื่องของความแรง ปฏิกิริยางอกเงย จะทำความเสียหายโดยขึ้นอยู่กับเลเวลและความชนะธาตุของตัวละครที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานี้นะครับ ใครจะใช้ปฏิกิริยานี้ก็ระวังระวังกันด้วย เพราะถ้าต้องเข้าไปประชิดตัว มีโอกาสที่เราจะตายจากปฏิกิริยานี้ด้วยนะครับ ทีนี้จะเป็นคอมโบต่อเนื่องจากปฏิกิริยางอกเงยนะครับ ก็จะมีปฏิกิริยา Hyper Bloom กับปฏิกิริยาเบ่งบาน ปฏิกิริยา Hyper Bloom จะเป็นการเพิ่มธาตุไฟฟ้าเข้าไปในปฏิกิริยานะครับ ลำดับของการทำก็จะเริ่มจากทำให้เกิดปฏิกิริยางอกเงยก่อน พอ Dendro Core drop ออกมา ให้เราโจมตีธาตุไฟฟ้าใส่ Dendro Core นะครับ แค่นั้นเลย ความแรงของปฏิกิริยา Hyper Bloom จะมาจากเลเวลและความชำนาญธาตุของตัวละครธาตุไฟฟ้าที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับ ต่อมาปฏิกิริยาเบ่งบาน จะเป็นการเพิ่มธาตุไฟเข้ามาในปฏิกิริยานะครับ เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เลย ทำให้เกิดปฏิกิริยางอกเงย พอ Dendro Core drop ออกมา ให้เราโจมตีธาตุไฟใส่ Dendro Core ความแรงของปฏิกิริยาเบ่งบาน ก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลและความชำนาญธาตุของตัวละครธาตุไฟ ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับ แต่ว่าการระเบิดของปฏิกิริยานี้ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน ยังไงก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ แล้วขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับปฏิกิริยาระหว่างธาตุไม้กับธาตุไฟเล็กน้อยละกัน หากเราแปะธาตุไม้แล้วปิดด้วยธาตุไฟ หรือแปะธาตุไฟแล้วปิดด้วยธาตุไม้ จะเกิดอีกปฏิกิริยาหนึ่งนะครับที่เรียกว่าปฏิกิริยาติดไฟ ซึ่งจะเหมือนกับกรณีธาตุไม้บวกธาตุน้ำเลยนะครับ ใครเป็นคนทำให้เกิดปฏิกิริยา ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะมาจากตัวละครนั้น เพียงแต่ปฏิกิริยาติดไฟจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ถ้าผมนับไม่ผิดน่าจะประมาณแปดฮิตต่อการทำปฏิกิริยาหนึ่งครั้ง และไม่ว่าเราจะแปะธาตุไหนก่อนนะครับ พอเราทำความเสียหายเสร็จจะเหลือแค่ธาตุไฟติดที่ตัวของศัตรู ตรงจุดนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะต่อคอมโบปฏิกิริยาอื่น หรือว่าจะแปะไม้ทำปฏิกิริยาติดไฟต่อ ถัดมาเป็นปฏิกิริยาที่ธาตุไม้บวกธาตุไฟฟ้ากันบ้างดีกว่านะครับ ตรงส่วนนี้ไม่ว่าเราจะแปะธาตุไม้แล้วปิดด้วยธาตุไฟฟ้า หรือแปะธาตุไฟฟ้าแล้วปิดด้วยธาตุไม้ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาปลุกเร้า ซึ่งตรงส่วนนี้ความเสียหายก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลและความชำนาญของตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับ จากนั้นหากเราทำให้เกิดปฏิกิริยาปลุกเร้าแล้วตามด้วยการโจมตีธาตุไฟฟ้า มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาบีบอัด ซึ่งความแรงก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลและความชำนาญของตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยาเหมือนเดิม และแน่นอนว่าถ้าเปลี่ยนเป็นโจมตีด้วยธาตุไม้ ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาแพร่ขยาย ซึ่งความแรงก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลและความชำนาญของตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยาอีกเช่นเคย ทั้งสองปฏิกิริยานี้จะได้ทำ combo ต่อเนื่องกันนะครับ ความเสียหายมันจะวนต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไม้บ้างไฟฟ้าบ้างมันวนกันไปนะครับ เอาล่ะในที่สุดก็มาถึงคอนเทนต์หลักของเราในคลิปนี้ กับปฏิกิริยาที่มีการปรับตัวคูณความเสียหายนะครับ เริ่มจากนี่เลยปฏิกิริยา overload ปรับจากเดิมคูณสองเป็นคูณ สองจุดเจ็ดห้า ปฏิกิริยานี้ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่แปะธาตุไฟแล้วปิดด้วยธาตุไฟฟ้า หรือแปะธาตุไฟฟ้าแล้วปิดด้วยธาตุไฟ ก็จะเกิดปฏิกิริยา overload ซึ่งความเสียหายของปฏิกิริยานี้ก็จะเป็นแบบ เอ โอ อี นะครับ ถ้าใช้กับศัตรูที่น้ำหนักเบาหน่อย จะทำให้ศัตรูตัวนั้นได้รับความเสียหายพร้อมกับการเด็นออกไปด้วย ซึ่งปฏิกิริยานี้ยังสามารถใช้ทำลายโล่ได้อีกด้วยนะครับ ความแรงก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลและความชำนาญของตัวละครที่ไม่เกิดปฏิกิริยานี้ แล้วก็จำไว้เลยว่าจะทำความเสียหายได้เพียงหนึ่งครั้งในทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมให้เล็กน้อยสำหรับปฏิกิริยา overload สามารถใช้ระเบิดแร่ได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าในบริเวณนั้นต้องสามารถติดไฟที่หญ้าได้ด้วยนะครับ เป็นการสามารถทำปฏิกิริยา overload เพื่อขุดแร่ ต่อมาปฏิกิริยานำไฟฟ้า ปรับจากเดิมคูณ ศูนย์จุดห้า เป็นคูณ หนึ่งจุดห้า ปฏิกิริยานี้ทำได้โดยการแปะธาตุน้ำแข็งแล้วปิดด้วยธาตุไฟฟ้า หรือแปะธาตุไฟฟ้าแล้วปิดด้วยธาตุน้ำแข็งนะครับพอทำให้เกิดปฏิกิริยานี้จะทำความเสียหายพร้อมกับลดต้านทานกายภาพของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีในระยะ ห้า เมตรรอบตัวของศัตรู ส่วนใหญ่มักใช้ในทีมกายภาพนะครับเพราะจะได้ทำความเสียหายกายภาพได้แรงมากยิ่งขึ้น แต่อยากให้รู้กันว่ากายภาพในเกมนี้เหมือนถูกลดบทบาทลงจนแทบจะหายไปจากเกมแล้วนะครับไม่ค่อยมีคนใช้แล้วเพราะไม่ว่าจะคอนเทนต์ไหนก็จะเน้นที่ธาตุซะเป็นส่วนใหญ่แต่จากที่ผมลองเล่นหลังจากที่ปรับมาแล้วนะครับปรากฏว่าความเสียหายก็ยังพอได้อยู่นะครับไม่แย่เลยแถมให้เยอะจากรูปแบบการเล่นเดิมที่ใช้ลดต้านทานกายภาพจะถือว่าเป็นความเสียหายรองก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ damage หลัก ถัดมาปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าปรับจากเดิมคูณ หนึ่งจุดสอง เป็นคูณ สอง ปฏิกิริยานี้ทำได้ด้วยการแปะน้ำแล้วปิดด้วยธาตุไฟฟ้า หรือแปะธาตุไฟฟ้าแล้วปิดด้วยธาตุน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นการทำความเสียหายธาตุไฟฟ้า สอง ครั้ง ความแรงก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลและความชันธาตุของตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยานี้ เอาจริงก่อนหน้านี้ก็ไม่เล่นอยู่บ้างนะครับ อย่างทีมโคโคมิเทเซอร์ ซึ่งช่วงหลังมานี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ จริงๆต้องบอกว่าคอนเทนต์ไม่เอื้อด้วยส่วนหนึ่ง แต่มาคราวนี้ปรับมาใหม่ ส่วนตัวอยากให้ลองกลับมาเล่นนะครับ ไม่แน่ว่าเพื่อนๆอาจจะได้ทีมใหม่ที่ใช้บ่อยๆก็ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับปฏิกิริยาน้ำแข็งแตกปรับจากเดิมคูณ หนึ่งจุดห้า เป็นคูณ สาม ปฏิกิริยานี้จะเริ่มจากการที่แปะธาตุน้ำแล้วปิดด้วยธาตุน้ำแข็ง หรือแปะธาตุน้ำแข็งแล้วปิดด้วยธาตุน้ำศัตรูจะติดสถานะแช่แข็ง จากนั้นให้เราใช้ตัวละครดาบใหญ่หรือธาตุหินในการโจมตีนะครับ พอเราโจมตีเสร็จก็จะเกิดปฏิกิริยาน้ำแข็งแตก แต่ส่วนตัวมองว่ามันทำยากพอสมควรนะครับ เพราะมันต้องแปะธาตุน้ำบวกกับธาตุน้ำแข็งที่ต่อเนื่องมากๆ ถึงจะสามารถทำปฏิกิริยาน้ำแข็งแตกได้ ไม่งั้นมันจะเป็นแค่ทำความเสียหายทั่วไปเท่านั้น ความแรงจะขึ้นอยู่กับเลเวลและความชำนาญของตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยานี้ จากทั้งหมดทั้งมวลที่มีการปรับตัวคุมความเสียหายมา ผมยกให้ปฏิกิริยา Overload กับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าน่าเล่นที่สุดนะครับ อีก สอง ปฏิกิริยามันยังดูเบาๆอยู่ ถ้าคาดหวังเรื่องของความเสียหาย แนะนำให้มองเป็นความเสียหายเสริมไปก่อนละกันนะครับในช่วงนี้จนกว่าจะมีการปรับแก้ในอนาคตอีกทีนึง แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบใช้ปฏิกิริยาไหนตอนเล่นบ้าง ชอบใช้ปฏิกิริยาไหนก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในคอมเมนต์ และก่อนจากกันไปก็ฝาก Sponser ด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลย ใครที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ